สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้เราจะมารีวิว ซีรี่ย์จีน Ashes of Love มธุรสหวานล้ำสลายเป็นเถ้าราวเกล็ดน้ำค้าง ขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่รับฟังรีวิวช่อง The Series Movie Review ไม่พลาดรีวิวใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม หรือกด Subscribe ใต้คลิปวิดีโอได้เลย หากคุณเป็นแฟนคลับซีรีส์เราขอบอกเลยว่าไม่เพียงแต่ซีรีส์เกาหลี หรือซีรีส์ญี่ปุ่นเท่านั้นที่น่าสนใจ เพราะซีรีส์จีนจากประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ก็มีความน่าสนใจไม่น้อยเลย วันนี้เราจะพาทุกคนก้าวเข้าสู่โลกแฟนตาซี เพราะเราจะแนะนำซีรีส์เรื่อง Ashes of Love มธุรสหวานล้ำสลายเป็นเถ้าราวเกล็ดน้ำค้าง ซึ่งขอบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้น่าสนใจมาก เพราะสร้างขึ้นจากนวนิยายยอดนิยมของจีน โดยถ่ายทอดเรื่องราวของจินมี่ลูกสาวของเทพบุปผาจื่อเฟิน ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตจื่อเฟินมองเห็นว่าลูกสาวของเธอต้องผ่านความทุกข์ยากเพราะความรัก เธอสงสารลูกกลัวว่าลูกจะเป็นเหมือนตนเอง เลยพยายามที่จะป้องกันสิ่งนี้ โดยให้จินมี่ทานยาที่ทำให้เธอไม่สามารถรู้สึกถึงความรักได้ เรื่องราวมากมายจึงเกิดขึ้น กลายเป็นมหากาพย์ที่ยิ่งใหญ่ ขอบอกเลยว่าซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีนี้จะสามารถสร้างความประทับใจให้คุณได้เป็นอย่างมาก ทั้งเรื่องการแสดง เรื่องเครื่องแต่งกายฉาก หรือ CG ต่างๆ ก็ทำได้อย่างมีคุณภาพ เมื่อคุณได้ดูเรื่องนี้จากที่ไม่สนใจซีรีส์จีน คุณจะเบิกเนตรและเปลี่ยนความคิดอย่างแน่นอน ซีรีส์ Ashes of Love เป็นซีรีส์ที่คุณควรดู เพราะมียอดเข้าชมมากกว่าหมื่นล้าน ซีรีส์มีทั้งหมด 63 ตอนสำหรับซีซั่นแรก มีข่าวคราวว่าจะสร้าง Ashes of Love ในซีซั่นที่ 2 โดยจะเล่าถึงรุ่นลูก แต่ยังไม่ได้มีการยืนยันที่แน่ชัด ดังนั้นตอนนี้เราไปทำความรู้จักซีรีส์เรื่องนี้ให้มากขึ้นกันดีกว่า เรื่องย่อ Ashes of Love มธุรสหวานล้ำสลาย เป็นเถ้าราวเกล็ดน้ำค้าง Ashes of Love เป็นซีรีส์ที่ติดตามชีวิตของจินมี่ แสดงโดยหยางจือ ลูกสาวของเทพธิดาบุปผา แสดงโดยจางเหยนเยน ที่เสียชีวิตหลังจากให้กำเนิดเธอ ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตเทพบุปผาได้เรียนรู้ถึงคำทำนายในอนาคตว่าจินมี่จะประสบกับเคราะห์กรรมแห่งความรักภายใน 10,000 ปี เพื่อหยุดสิ่งนี้เทพธิดาบุปผาเธอจึงให้จินมี่กินยาไร้รักเพื่อที่จะระงับความรู้สึกรักและการสัมผัสถึงความรัก ต่อมาเมื่อจินมี่โตขึ้น เธอเป็นเด็กสาวที่ไม่ประสีประสา ไม่รู้เรื่องราวความรัก ไม่สามารถแยกความต่างระหว่างเพศได้ เธอได้ช่วยชีวิตนกตัวหนึ่งที่ตกลงมาจากฟากฟ้า แต่เธอไม่รู้ว่าภายใต้ร่างนกนั้นกลับเป็นเทพอัคคีที่ชื่อว่าสวีเฟิง แสดงโดยเติ้งหลุน เธอจึงขอร้องให้สวีเฟิงพาเธอกลับสวรรค์ไปด้วย ดังนั้นสวีเฟิงจึงตอบรับคำขอและพาเธอไปด้วย แต่เขาไม่รู้ว่าเธอเป็นใครกันแน่ เขาคิดว่าเธอเป็นแค่ภูตผลไม้ธรรมดา เนื่องจากจินมี่เป็นคนที่น่ารัก เข้าสวีเฟิงจึงตกหลุมรักเธอ แต่ไม่ใช่แค่สวีเฟิงเท่านั้นที่ชอบจินมี่เพราะเทพรัตติกาลอย่างหลุนอวี แสดงโดยหลัวหยุนซี ลูกชายคนโตของจักรพรรดิสวรรค์ แสดงโดยเหอจงหัว ซึ่งเป็นพี่ชายต่างแม่ของสวีเฟิง ก็ชอบจินมี่เช่นกัน ต่อมาพี่น้องทั้งสองคน ทั้งสวีเฟิงและหลุนอวี ต่างพบว่าตัวเองต้องไปพัวพันกับการต่อสู้ทางการเมือง เพื่อชิงสวรรค์และชิงหัวใจของจินมี่ด้วย ซีรี่ย์จีน Ashes of Love มีตัวละครหลักและนักแสดงนำที่น่าสนใจ จินมี่แสดงโดยหยางจื่อ เป็นเด็กสาวที่ไร้เดียงสาของเทพบุปผา เป็นเวลา 4,000 ปีที่เธอต้องปลอมตัวเป็นเด็กผู้ชาย เธอไม่มีแนวคิดเรื่องความรัก ความชั่วร้ายหรือความแตกต่างระหว่างชายและหญิง เรื่องราวที่เธอได้สัมผัสเป็นครั้งแรกเป็นเรื่องที่น่ารักมาก และมันเพิ่มองค์ประกอบของความรู้สึกตลกขบขันให้กับเรื่องราวทุกครั้งที่ทำให้เข้าถึงกระบวนการคิดของเธอ แต่นั่นก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆ เพราะช่วงหลังเธอได้เติบโตขึ้นมาจากความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมาน แต่เหตุการณ์นั้นจะทำให้เธอเข้มแข็งและเต็มใจเสียสละตัวเองเพื่อชดใช้ความผิดพลาดในอดีต เทพอัคคีสวีเฟิงแสดงโดยเติ้งหลุน เป็นลูกชายคนที่สองของราชาสวรรค์ และเป็นทายาทที่ถูกต้องเพียงคนเดียวในบัลลังก์ เขาเป็นนักรบที่กล้าหาญและเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในอาณาจักรถึงแม้ว่าเขาจะอายุน้อยก็ตาม เขาตกหลุมรักจินมี่และรักเธอมาก น่าเสียดายที่จินมี่นั้นไร้รัก บทบาทของเติ้งหลุนในเรื่องนี้เขาจะต้องเป็นคนที่หยิ่งทะนงตัว แต่แฝงไปด้วยความอ่อนโยน ขอบอกเลยว่าเรื่องนี้เติ้งหลุนหล่อมาก ใส่ชุดแบบเซียนก็ยิ่งหล่อ เทพราตรีหลุนอวีแสดงโดยหลัวหยุนซี เขาเป็นลูกชายคนโตของราชาแห่งสวรรค์ แต่ไม่ได้เป็นลูกจากภรรยาเอก ดังนั้นเขาจึงไม่มีสิทธิที่จะอ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์ เขาสนิทกับเทพอัคคีมาก แม้จะมีเรื่องราวของสมบัติแต่สองพี่น้องก็มีสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ของพวกเขาก็เปลี่ยนไป เพราะเทพรัตติกาลตัดสินใจ ที่จะรักจินมีเหตุการณ์กลับเลวร้ายลง เมื่อเขาตั้งใจจะแก้แค้นจักรพรรดินี ผู้เป็นมารดาของเทพอัคคี ในความคิดของผู้รีวิวตัวละครของเทพรัตติกาลเป็นหนึ่งในตัวละครที่ดีที่สุดในซีรีส์เรื่องนี้ เพราะการเดินทางของเขาเต็มไปด้วยจิตวิทยา เขารับบทเป็นทุกอย่างตั้งแต่เจ้าชายบนสวรรค์ที่มีมารยาท อ่อนโยนไปจนถึงทรราชผู้พยาบาทและทะเยอทะยาน หลัวหยุนซีสามารถถ่ายทอดออกมาได้ดีมาก และแม้ว่าผู้ชมจะไม่สามารถยอมรับการกระทำของเขาได้ แต่ผู้ชมก็สามารถเรียนรู้กับความเจ็บปวดและความโกรธของเขาได้ ที่ผ่านมาผู้รีวิวได้เห็นเติ้งหลุนเทพอัคคีสวีเฟิง ครั้งแรกใน Princess Agent ฉูเฉียวจอมใจจารชน และผู้รีวิวก็กลายเป็นแฟนตัวยงในการแสดงของเขาทันที ในซีรีส์เรื่องนี้เขาน่าทึ่งมากในบทบาทของฮีโร่ผู้ถูกทรมาน ยิ่งไปกว่านั้นเขามีเคมีที่เข้ากันได้ดีกับนักแสดงหญิงรุ่นเก่าอย่างหยางจือนางเอกของเรื่อง ซึ่งทำให้ผู้เขียนชื่นชมและชอบมากกว่าเดิม อีกทั้งหยางจือหรือจินมี่สามารถเข้าถึงละครตัวนี้ได้เป็นอย่างดีในช่วงต่างๆ ของเรื่องไม่ว่าจะเป็นทั้งไร้เดียงสา ไร้อิสระต้องพึ่งพาตนเอง ช่วงกลับใจช่วงฉีกขาด ระหว่างความรักและหน้าที่ ขอบอกเลยว่าเธอจะทำให้คุณตกหลุมรัก สุดท้ายคือหลัวหยุนซี หรือเทพรัตติกาล ซึ่งรับบทเป็นตัวละครที่ซับซ้อนที่สุดได้อย่างน่าชื่นชม บทบาทของละครทั้งหมด ผู้รีวิวไม่ได้ติดตามผลงานของเขามาก่อน แต่ขอยอมรับเลยว่าหลังจากดูซีรีส์เรื่องนี้ก็อยากติดตามผลงานของเขาต่อไป สำหรับผู้ที่กำลังมองหาซีรีส์ที่มีพล็อตเรื่องแนวแฟนตาซีแบบซีอานเซียเรื่อง Air of Love เป็นเรื่องที่น่าจับตามอง หากคุณเคยดู Eternal Love 10 My of Peach Blossom ชื่อภาษาไทยสามชาติสามภพป่าท้อสิบหลี่ คุณอาจจะรู้สึกคุ้นเคยเล็กน้อย เมื่อต้องดูซีรีส์ที่เกี่ยวข้องกับผู้คนจากอาณาจักรสวรรค์และอาณาจักรปีศาจ แน่นอนว่าการตีความและความสัมพันธ์ที่ปรากฏนั้นแตกต่างกันไปในแบบของตัวเอง ฉากแต่ละฉากเน้นไปที่โครงสร้างของเรื่องที่มีสีสัน ในขณะที่บรรยากาศและเครื่องแต่งกายของเรื่องทำให้เกิดกลิ่นอายที่เหมาะกับการแสดงซีรีส์แฟนตาซี เนื่องจากโลกของ Air of Love ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้มีสัตว์วิเศษ และสิ่งมีชีวิตที่มีมนต์ขลังชุดและการแสดงส่วนใหญ่จึงมาพร้อมกับ CG ซึ่งโดดเด่นมากอย่างไรก็ตาม เมื่อพิจารณาถึงงบประมาณที่จะต้องจำกัดของซีรีส์แล้ว กราฟิกของเรื่องจะแสดงให้เห็นถึงความสวยงามของอาณาจักรต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และจะดึงคุณเข้าสู่โลกของซีรีส์แบบเต็มๆ มีข่าวคราวออกมาว่า ในเรื่องมีอุปกรณ์ประกอบฉากถึง 6,000 ชนิด และอุปกรณ์ประกอบฉากทั้งหมด 20,000 ชิ้น มีเสื้อผ้าทั้งหมด 3,000 ชิ้น นักแสดงนำชายและหญิงมีเครื่องแต่งกายประมาณ 30 ชุดต่อคน ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว หากคุณต้องการรับชมความอลังการเรื่องนี้จะเหมาะกับคุณเป็นอย่างดี ในความสัมพันธ์ที่น่ารักของจินมี่และสวีเฟิง10 นาทีแรกของซีรีส์ Ashes of Love เริ่มต้นด้วยเศร้าหมอง ความเสียใจและความตายที่น่าเศร้าของจื่อเฟินหรือเทพธิดาบุปผา แต่เมื่อซีรีส์เดินหน้าไปพร้อมกับจินมี่ที่โตแล้ว เรื่องราวก็มีชีวิตชีวาขึ้น เนื่องจากจินมี่ได้รับการปกป้องจากโลกภายนอก เธอจึงไร้เดียงสาเกี่ยวกับเรื่องทั่วไปหลายอย่าง เช่นความแตกต่างระหว่างเพศชาย ในระหว่างที่เธอพบกับสวีเฟิง ครั้งแรก ซึ่งอยู่ในร่างนกในเวลานั้น เธอพยายามทำอาหารให้เขา เมื่อเขาเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์เธอเกือบจะตัดอวัยวะของเขา โดยไม่รู้ถึงความแตกต่างทางร่างกาย การเฝ้าดูความไม่เข้าใจของจินมี่ต่อสถานการณ์พื้นฐาน จะทำให้คนดูเกิดเสียงหัวเราะ เราจะได้เห็นความมีปฏิสัมพันธ์ที่น่ารักที่สุดของจินมี่และสวีเฟิง แต่แน่นอนว่าในบางครั้งคุณอาจจะหงุดหงิดใจเล็กน้อย ที่ตัวละครจินมี่ไม่ประสีประสาเรื่องความรัก เพราะได้กินยาวิเศษที่แม่ของจินมี่ให้เธอมาในขณะที่เธอชอบเขา เขาชอบเธอแต่เธอก็ไม่เข้าใจว่าความรักคืออะไร สิ่งนี้ทำให้เกิดการกระทำที่ตีความผิดพลาด และนำไปสู่ความหายนะในภายหลังด้วย ซีรี่ย์จีน Ashes of Love มธุรสหวานล้ำสลายเป็นเถ้าราวเกล็ดน้ำค้าง ยังมีเรื่องยิบย่อยมากมายให้คลี่คลายจินมี่ไม่รู้เรื่องความเป็นมาของพ่อแม่ตัวเอง เรื่องราวเบื้องหลังความเสียใจของจื่อเฟินคนที่วางแผนที่จะกำจัดสวีเฟิง ความเป็นปรปักษ์ระหว่างจักรพรรดินีบนสวรรค์และหลุ่นอวีลูกเลี้ยงของเธอ ตลอดจนการทำงานเรื่องความรักที่จื่อเฟินคาดการไว้สำหรับลูกสาวของเธอ เนื่องจากมีเรื่องราวมากมายทำให้มีตัวละครหลายตัว พร้อมฉากหลังที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นข้อดี มันเป็นเรื่องดีมากที่ได้เห็นความกระจ่างของเรื่องโครงเรื่อง จะได้รับการสนับสนุน โดยตัวละครหลายตัวจะถูกนำมาใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวละครหลุนอวี แม้เขาจะเป็นลูกชายคนโตของจักรพรรดิสวรรค์ แต่เขาก็ไม่ได้รับการปฏิบัติเช่นเดียวกับสวีเฟิง อย่างไรก็ตามชายทั้งสองก็ไม่ยอมให้สิ่งกีดขวางที่อยู่รอบตัวพวกเขาฉีกขาดความเป็นพี่น้องกัน ซีรีส์เรื่องนี้สร้างความประทับใจแรกที่ดีอย่างไม่น่าเชื่อด้วยการสร้างโลกของเรื่องราว ที่มั่นคงและความขัดแย้งที่น่าสนใจในขณะที่ซีรีส์เรื่องนี้จะกลายเป็นเรื่องราวที่น่าเศร้า แต่ความรู้สึกเบาใจในช่วงเริ่มต้นนั้น ได้ถ่ายทอดความหวานของหญิงสาวไร้เดียงสา ที่ได้พบกับโลกใบใหม่ และความยากความลำบากของความรักไปพร้อมๆกัน